สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทุกๆ ท่านนะคะ พบกับละไมเช่นเคยค่ะ ละไมมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ละไมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพื่อมาทำบุญบวชนะคะ อุปสมบทของพระภานุวัฒน์ระยับศรีค่ะ ที่วัดป่านะคะ บ้านดู่ฝายใหญ่ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตน์ วันนี้นะคะ ละไมจะพาทุกท่านมาดู ซึ่งในความรู้สึกส่วนตัวของละไมนะคะ ละไมเพิ่งเคยเจอนะคะ นี่คือครั้งแรกของละไมเลยนะคะ ที่ละไมเคยเจอนะคะ ในการบวชอุปสมบทของพระนะคะ มาบวชที่ศาลาวัดค่ะ เพราะว่าที่จังหวัดศรีสะเกษละไมเกิดมาละไมไม่เคยเห็นค่ะ เพราะว่าละไมเห็นแต่ว่าไปบวชแม้แต่เณรนะคะ ต้องไปบวชที่โบสถ์ ละไมเห็นแต่ว่าไปบวชที่โบสถ์ แต่นี่เป็นครั้งแรกของละไมที่ละไมได้เห็นว่าการบวชของพระบวชที่ศาลาได้ ละไมก็ได้ถามพี่น้องของชาวบ้านดู่นะคะ ว่าบวชได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าบวชได้ เพราะนี่คือการบวชพระธรรมยุต เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะว่าบวชพระธรรมยุตนี่เป็นยังไง แปลกไหม สำหรับละไม ละไมแปลกมากค่ะ เพราะละไมไม่เคยเจอ ถ้าท่านใดนะคะ มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบวชธรรมยุตก็ขอคอมเมนต์ให้การชี้แนะ ให้การชี้นำละไมด้วยนะคะ ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของศาสนา เพราะละไมไม่รู้จริงๆค่ะ นี่คือครั้งแรกของละไมจริงๆ สำหรับละไมแล้วมันคือเรื่องแปลกค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในค่ะ
Sikhemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu. Sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Mohappadālaṃ.
เดี๋ยวตามนี้ ตามนี้เดี๋ยว อ๋อ มาขึ้นไปได้ไหมครูบาท่านนี้นั่งตรงกลางพ่อแม่กราบท่านเตือนแล้วเนี่ย ไปนั่ง แถวตรงๆกันหน่อยได้ไหม ตาได้ออกทีนี้ เอาพร้อมแล้วกราบจะได้กราบพ่อกราบแม่จะได้ เอาพ่อแม่ยกบาตรยกผ้าให้มา ยกสูง เอามาบาตรขึ้นมาเป็นมา หนึ่ง สอง สาม เรียบ ผู้ใดเฒ่า ผู้ใดเฒ่านั่งท่านนี้ ต่อไปก็เรียกตามลำดับไป เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวเอาไปตาม ขอโอกาสครูบาอาจารย์ บัดนี้ตัวเจ้าทั้งหลาย
Ayaṃ te pato, ayaṃ saṅghāṭi, ayaṃ sarasaṅgo, ayaṃ ravanto, rajjaṃ okāse tiṭṭhāti. Ayaṃ te pato, ayaṃ saṅghāṭi, ayaṃ sarasaṅgo, ayaṃ ravanto, rajjaṃ okāse tiṭṭhāti. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Balañca anusāseyyaṃ. Suṇasi yānadīpa, ayaṃ te saccakaro bhūtakaro, yaṃ jātantaṃ saṅghamajjhe pucchante, santaṃ natthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ, mā kho vipphāsi, mā kho maṃ lohosi, evaṃ taṃ pucchissante, santi evarūpā ābādhā kubbhaṃ gaṇḍo yāso so so appamāro manussosi purisosi tusitosi anaṇosi na sīlabbatato aññākosi mātāpituhi paripuṇṇavīsativassosi paripuṇṇante pattacīvaraṃ kinnāmosi ñāṇadīpo ko nāma te upajjhāyo
อุปสมบทของพระไปแล้วนะคะ แต่ท่านว่าแปลกไหมคะ แต่ท่านที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอาจจะไม่แปลก แต่สำหรับละไมดูยังไงก็มันมีอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็แปลกใหม่สำหรับละไมนะคะ ที่แบบว่าเพิ่งได้เห็นเพิ่งได้เจอ อะไรที่ แตกต่างไปจากที่เราเกิดมาก็เคยเห็นแต่ในโบสถ์แต่นี่เราได้บวชที่ศาลาและการก็ ประเพณีแต่ละหมู่บ้านมันต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉันข้าวของพระใช่ไหมคะ ที่นี่จะใช้ถาดในการประเคนถวายพระเลย และให้พระตักใส่บาตรแต่ละองค์ แต่ แถวบ้านเราก็คือตักกับข้าวอะไรแล้วก็เอาถาดไปถวายแต่ละถาดแต่ละองค์ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะในการ ดูคลิปของละไมในวันนี้ การทำบุญอุปสมบท ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ละไมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ละไมเดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าละไมจะพาทุกท่านไปทำบุญที่ไหน ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะบ๊ายบาย